สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่กบ
ครับ
วันนี้ได้กี่ตะกร้าแล้วคะ
วันนี้ทำสี่ตะกร้า
อันนี้ตะกร้าแรกใช่ไหมคะนี่
นี่เงินตะกร้านี่
โอ้โหนู่นนะคะ สี่ตะกร้าแล้วนะคะ วันนี้ เมื่อกี้พี่กบก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สี่ตะกร้า นี่นะคะ นี่ตะกร้าที่หนึ่ง อันนี้ตะกร้าที่สองนะคะ นี่ วันนี้ก็จะเตรียมปลูกนะคะ สี่ต้น อันนี้ต้นที่ลงไว้เมื่อวานนี้นะคะ ก็หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ที่ลงแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยมาก สวยทุกต้นเลยนะคะ ทุเรียนลงตะกร้านะคะ นี่ ก็มีเพื่อนๆนะคะ อยากจะชม ว่าเออลงไปถึงไหนแล้วนะคะ เราก็ทำเพิ่มนะคะ ทำคลิปไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็เตรียม เตรียม เตรียมดินไว้ในตะกร้าเรียบร้อย อันนี้มีใบไม้ด้วยนะคะ เอาไว้ข้างๆในดินนี้มีอะไรบ้างคะพี่กบ
มีส่วนผสมหลายอย่าง มีโดโลไมต์ก็มีนะ
โดลไมต์
อืมแต่แน่ๆเลยมีลูกรัง ดินลูกรัง หรือหิน อืมแต่เราก็ต้องหมักไว้สักหน่อยหนึ่ง
เอาวะ
อืมพอละ
จะไป
เรียบร้อยค่ะ เราต้องเตรียมไว้แบบนี้นะคะสักสี่ตะกร้า ตอนนี้ลากไว้กัน สี่ตะกร้า
ยังครับทอดแกะ
เตรียมดินไว้ก่อนนะคะสี่ตะกร้า ทางนี้ก็ที่ลงไว้แล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หลายตะกร้ามากๆนี่ ตัวนี้ยอดออกมาแล้วนะคะนี่ นี่นะคะที่ลงไว้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเสร็จสวยงามทุกต้นนะคะ มาดูกบชายน้ำต้นนั้นนะคะ ที่ว่าเขาจะไปแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้นะคะยอดของเขา ออกมานะคะนี่แตกยอดแล้วฟื้นแล้วนะคะต้นที่เอามาจากหลุมวันนั้นนะคะก็ สามารถเลื่อนไปดูคลิปที่แล้วนะคะหน้าตาเขาใบเขาไม่สวยแบบนี้นะคะนี่นะคะอันนี้กบชายน้ำค่ะ เอามาลงเลี้ยงไว้ในตะกร้านะคะเขาก็โตแล้วนะคะนี่ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นปุ๋ยทางดินนะคะนี่ค่ะที่ทางเราใช้กับทุเรียนนะคะ เนี่ย ปุ๋ยทางดิน นี่ตะกร้าใหญ่มากเลยนะคะ นี่สวยมาก
เนี่ย ยอดมาแล้วแต่ว่ายังยังไม่
นะ
ชัวร์นะว่าจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูแลเขาสักหน่อยนึง
ค่ะ ค่ะ
เราก็ดูแลเขา
ตอนนี้ก็เตรียม <laughs> ตะกร้าอยู่นะคะนี่ แต่ที่ลงไว้แล้วนะคะนี่ก็จะเป็นแบบนี้ติดทุกต้นเลย
เมื่อเช้าใส่สารปรับปรุงดินเข้าไป
ค่ะใส่สารปรับปรุงดินลงไปแล้วเมื่อเช้านี้นะคะ ตอนนี้ก็เตรียม ดินลงกระถางอยู่นะคะ อ่าให้ชม คร่าวๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวเตรียมดินเสร็จเดี๋ยวจะลงยังไงนะคะก็จะทำคลิปเพิ่มเติมให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอยุติเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ